สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ มาวันนี้กับกับหลวงปู่เถิงนะครับ เป็นรุ่นรวยเหนือดวงพี่นะครับ โอ้โห มาเลยฮะหลวงปู่เถิงแต่พี่ๆท่านใดนะครับ รออยู่นะครับ น้องจัดมาให้เลยพี่กับรุ่นเหนือดวงครับ นะวันนี้ครับเดี๋ยวมาลุยกันพี่ชายนะครับ วันนี้มามีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับรุ่นละสองร้อยห้าสิบบาท วันนี้จัดให้เบาๆพี่นะครับ กลางเดือนเนาะน้องจัดให้รุ่นละสองร้อยห้าสิบบาทพี่ชายสี่รุ่น หนึ่งพัน บาทตามเคยครับ ส่วนใครนะครับอยากปิดนะครับสิบรุ่นผมแถมให้อีกหนึ่งครับนะเดี๋ยววันนี้เรามารับชมกันพี่ชอบถูกใจรายการไหน สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรถึงได้เลยนะครับ เดี๋ยวน้องขออนุญาตแกะซีลก่อนแล้วกันนะครับนะ นี่แกะซีลนะมีซีลมานะพี่ ซีลนะฮะ ว้าวมีสัมมนาคุณยกลังอยู่ข้างบนนะฮะสัมมนาคุณยกลังอยู่ด้านบนนะครับ นี่ สัมมนาคุณยกลังนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ ดูใบรายการ อ๋อเอาจะแกะก่อนแล้วกันพี่นะใบรายการน่าอยู่ในลังนะครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวสัมมนาคุณน่าจะอยู่ในลังนะครับเดี๋ยวน้องขออนุญาตแกะเปิดก่อนนะครับนะ โอเคแป๊บนึงพี่นะแป๊บนึงนะครับ น้องขออนุญาตเปิดแป๊บ แป๊บครับ โอเคครับนะพอดีพื้นที่แคบนิดนึงนะพี่นะพื้นที่แคบนิดนึงครับเดี๋ยวมาดูรายการสักครู่นะฮะ รายการสัมมนาคุณยกลังนะครับ ก็จะเป็นนวะหน้ากากเพชรเสมือนจริงนะครับเลี่ยมกรอบนะครับ นี่ฮะ นะฮะหนึ่งลังมีหนึ่งองค์นะพี่นะครับนะผมขอเพียงแค่ห้าร้อยบาทพอ เอ้ยเอางี้ ห้าร้อยบาทผมจบให้ไหนๆพูดแล้วพี่ไม่เป็นไรนะครับห้าร้อยบาทผมจบให้นะครับลืมไปมีกรอบด้วยนะครับแล้วเป็นสัมมนาคุณยกลังด้วยพี่จะไม่เหมือนในรายการเลยนะครับจัดไปพี่ห้าร้อยบาทก็คือห้าร้อยบาทเนาะจัดให้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดสักยี่สิบเออเป็นหนึ่งพี่ไม่ใช่ยี่สิบรายการยี่สิบรายการนั่นแหละถูกแล้วพี่นะครับเดี๋ยวเรามา เรียงกันเลยนะครับเดี๋ยวผมคละแป๊บนะครับนี่ เดี๋ยวผมหยิบให้เลยนะครับหยิบคละ นะครับน้องหยิบพระให้เลย นะครับยี่สิบรายการ นะครับเดี๋ยวมาลุยกันพี่นะครับ สักครู่นะครับ รุ่นละสองร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับจัดไปนะครับ เหนือดวงนะครับรุ่นเหนือดวงรุ่นนี้สวยกันเลยนะครับสวยๆกันเลย นะครับสวยๆไปลุยกันครับ นะฮะยี่สิบรายการนะพี่นะยี่สิบรายการนะครับ แถวละห้าพอดีเลยพี่นะแถวละห้าพอดี นี่ฮะ แถวละห้าพอดี ครับนะครับนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับพี่ๆนะครับขออนุญาตนะครับขยับ เตรียมลุยกันนะครับพื้นแดงนะครับเหมือนเดิมนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับ นะครับรายการที่หนึ่งครับนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อมาได้นะพี่นะ นี่ฮะเหนือดวงพี่โอ้โห แค่กล่องก็ดูเข้มขลังแล้วพี่นะครับแค่กล่องก็ดูสวยเข้มขลังเลยนะหลวงปู่เถิงนะฮะปัญญาวโรนะครับรายการที่หนึ่งเปิดมาฮะ โอ้โห อุ้ยน้ำหนักเหรียญดีๆมากเลยพี่นะ รายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อนวะเลยครับพี่นะนวะผิวเดิมพื้นแดงขอบขาวหน้ากากเงินแท้ซาตินครับ นี่ฮะนวะนี่ครับโอ้โห เลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสองนะฮะนวะนะหน้ากากเงินแท้ซาตินนะครับ นี่ฮะหน้ากากเงินแท้นะพี่นะองค์นี้นะครับสวยๆเลยพี่เหนือดวงนะครับ รายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับนวะนะครับน้องขอที่สี่ร้อยบาทพอพี่นะราคาเบาขอที่สี่ร้อยบาทพอครับนะ ต่อมาฮะรายการที่สองครับพี่ รายการที่สองครับ โอ้โหรายการที่สองเปิดออกมาครับเนื้อทองทิพย์ผิวกระจกพื้นเหลืองขอบน้ำเงินครับ นี่ฮะเนื้อทองทิพย์ผิวกระจกเลยนะพื้นกระจกนะพี่พื้นจะเงานะฮะ รายการนี้นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดสิบห้านี่ครับเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดสิบห้าพี่องค์นี้นะฮะ งามๆนะพี่งามๆนะองค์นี้ นี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับรุ่นนี้จัดพิเศษให้นะครับรุ่นไหนองค์ไหนสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่จับคู่ได้เลยนะครับพี่จับคู่สี่ร้อยบาทได้เลยนะครับนะน้องจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับนะรุ่นไหนมาก็จัดให้นะครับมา ต่อมาครับรายการที่สี่ฮะ โอ้โหรายการที่สี่เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าผิวกระจกพื้นน้ำเงินนะครับขอบแดงน้ำเงินครับ นี่ฮะรายการนี้เนื้ออัลปาก้าเลขค้นเบอร์สองสี่ฮะ เลขค้นเบอร์สองสี่นี่ครับอัลปาก้านะครับรายการนี้นี่ฮะ นี่ฮะ อัปปาก้าจัดให้พี่ชายนะครับจัดให้นะครับองค์ละ สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันพี่นะครับจัดให้สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะองค์ไหนสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่จับคู่สี่ร้อยบาทได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับนะองค์ไหนพิเศษหน่อยเดี๋ยวผมจะบอกราคาไว้ทุกองค์อยู่แล้วพี่เนาะนะจัดให้รุ่นนี้จัดให้นะครับนะสวยๆนะครับนะรุ่นเหนือดวงพี่นะครับหลวงปู่เถิงนะครับ นะแต่รอบมาแน่นอนพี่นะครับรายการนี้เนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ เนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับลงยาไล่สีเหลืองฟ้าขอน้ำเงินจีวรส้มนะครับเนื้อทองทิพย์ซาติน รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับนะรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับนี่ฮะ โอ้โห รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับพี่นะครับรายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่ห้าครับพี่ชาย รายการที่ห้าเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้อะไรพี่ เนื้ออัปปาก้าซาตินนี่ครับเนื้ออัปปาก้าซาตินนี่ฮะ นี่ฮะพื้นลงยาธงชาติหน้าหลังเต็มสูบโอ้โห ธงชาติหน้าหลังเต็มสูบครับ เลขขนเบอร์หมายเลขสิบครับนี่ฮะเอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นี่ครับรายการที่ห้านะครับนะโอ้โหสวยๆเลยพี่นะครับสวยๆครับ นะต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายรายการที่หกครับ รายการที่หกเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อทองทิพย์ นะฮะเป็นเนื้อทองทิพย์ผิวกระจกพื้นแดงขอบดำครับ รายการนี้เลขคนเบอร์หมายเลขแปดสิบเอ็ดพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทจับคู่สี่ร้อยพี่ดีครับนะรายการที่หกนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดนะพี่จ๋า รายการที่เจ็ดเปิดออกมาพี่โอ้โหงานเลี่ยมกรอบฮะรายการนี้เปิดเป็นอัลปาก้าซาตินฝังพลอยเลี่ยมกรอบท้องสูตรจัดสร้างเก้าสิบองค์ในโลกนี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหอัลปาก้าซาตินเลขคนเบอร์หมายเลขแปดสิบสี่ฮะงานเลี่ยมกรอบพี่นี่ครับงานเลี่ยมกรอบสวยๆครับนะจัดไปพี่เนี่ยรายการนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่นี่ฮะรายการนี้นะรายการที่เจ็ดนะครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับ รายการที่แปดนะฮะ รายการที่แปด เปิดมาครับ รายการนี้เป็นเนื้ออาปาก้าผิวกระจกครับพี่นี่ครับเนื้ออาปาก้าผิวกระจกเลขคนเบอร์หมายเลขสามสิบเก้า นะครับรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับพี่นะรายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่เก้า รายการที่เก้าเปิดออกมาครับพี่ โอ้โหพี่ เนื้อเงินผิวกระจกลงยากาแล็กซี่ขอบแดงน้ำเงินเขียวหน้ากากเงินชุบน้ำทองคำครับ หน้ากากเงินชุบน้ำทองพี่ มาเลยฮะโอ้โห มาเลยครับพี่เนื้อเงินองค์แรกครับเลข code number หมายเลขแปดสิบสี่ตอกงองูชัดเจนครับ เลข code number หมายเลขแปดสิบสี่ตอกงองูชัดเจนครับพี่รายการที่เก้า เนี่ยฮะ รายการนี้ครับขอที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับพี่นะรายการที่ เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย พี่ผมปิดให้พิเศษให้เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับพี่นะรายการที่ สิบเอ้ยรายการที่เก้านะครับนะรายการที่เก้านะครับพี่ๆนะ โอ้โหนะฮะเนื้อเงินมาแล้วองค์แรกนะครับต่อมาครับรายการที่สิบ รายการที่สิบเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อดีบุหน้ากากเงินครับ เลข code number หมายเลขห้าสิบสองครับนี่ฮะเนื้อดีบุหน้ากากเงินแท้นะครับ รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับหน้ากากเงินแท้ขอที่สามร้อยบาทนะครับ นะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่รายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดครับพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาลายเสือนะลงยาลายเสือน้ำเงินเขียวครับพี่เลข code number แปดหนึ่งครับเลข code number แปดหนึ่งครับพี่รายการนี้เลข code number แปดหนึ่งนะรายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เนื้อทองทิพย์ซาตินพื้นธงชาติหน้าหลังครับนี่ฮะ เลข code number หมายเลขเก้าศูนย์นะครับเลข code number หมายเลขเก้าศูนย์ครับนี่ฮะ รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันพี่ยกคู่สี่ร้อยบาทนะครับยกคู่เพียงแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะ มาลุยกันต่อครับรายการถัดไปครับพี่รายการที่สิบสามครับรายการที่สามอย่างเนื้อเงินเลยพี่รายการนี้เนื้อกะไหลเงินพี่โอ้โห กะไหลเงินลงยาเขียวจีวรส้มนะครับลงยาน้ำเงินลงยาขอบไล่สีโอ้โหขอบโคตรสวยเลยพี่ ขอบไล่สีที่สวยมากรายการนี้เหมือนเนื้อเงินมากเลยพี่นะเลข code number หมายเลขห้าสิบหกครับรายการที่สามเลข code number หมายเลขห้าสิบหกพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทครับพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่เปิดมาพี่เอาแล้วเนื้อเงินหรือเปล่าพี่นะรายการนี้ขอดูใบรายการแป๊บเฮ้ยไม่ใช่เนื้อเงินละรายการนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ นวะผิวเดิมพื้นเหลืองขอบขาวหน้ากากเงินซาตินครับ หน้ากากเงินแท้ปัดซาตินครับโอ้โหห่ออ๋อห่อห่อหน้ากากไว้ให้นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหกสิบเจ็ดครับโอ้โหรายการนี้พี่นวะหน้ากากเงินแท้นะครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับ นะฮะต่อมาครับพี่ชารายการถัดไปครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเปิดออกมาพี่รายการนี้เนื้ออัปก้าผิวกระจกพื้นชมพูขอบดำครับ นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทพี่เลขค้นเบอร์ห้าสิบสองนะสองร้อยห้าสิบบาทเลขค้นเบอร์ห้าสิบสองครับพี่นะครับรายการที่สิบห้าต่อมาครับรายการที่สิบหกครับมาลุยกันต่อฮะ รายการที่สิบหก เปิดออกมาฮะรายการนี้รายการที่หนึ่งครับเนื้อเงินชุบน้ำทองฝังเพชรซีเซตพื้นหน้ากากทองคำโอ้โหมาแล้วครับรายการที่หนึ่งของรุ่นนี้ครับหน้ากากทองคำนะฝังนะกรอบทองสูบครับนี่ มาเลยครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสองรองหัวหน้าฮะ นี่ฮะมาเลยครับเนื้อเงินรองหัวหน้าพี่ เนื้อเงินทุบน้ำทองนะรองหัวหน้าครับหน้ากากทองคำแท้ครับ หน้ากากทองคำแท้ออกแล้วพี่รายการนี้นะ รายการนี้ผมขอที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทพี่โอ้โหองค์นี้สวยจริง อุ้ยสวยจริงนะรายการนี้สวยจริงพี่รายการที่สิบหกนะครับขอ สองพันห้าร้อย บาทครับพี่นะครับต่อมาครับพี่ชารายการถัดไปนะ รายการที่สิบเจ็ดครับโอ้โหรายการที่เจ็ดเนื้อนวะนี่ครับเนื้อนวะลงยาเสือดำแดงครับนี่ โอ้โหนวะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่ครับ นวะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่พี่นวะองค์นี้สวยจริงนะครับรายการนี้นวะองค์นี้ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมาครับรายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เธอทองแดงซาตินนะครับลงยาเสือแดงดำครับเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดสิบหกครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขแปดสิบหกพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบแปดนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าพี่รายการนี้เตียเหรียญเพ้นนะฮะ ลายหน้าหลังหน้ากากเพ้นเสมือนจริงครับโอ้โหนะรายการที่สิบเก้า นี่ฮะ โอ้โห เลขค้นเบอร์หมายเลขแปดสิบเก้าครับเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดสิบเก้าพี่รายการนี้โอ้โห งามงามงามพี่ เฮ้ยรายการที่งามพี่เสือสวยมาก เฮ้ยอันนี้แบบเป็นงานพุทธศิลป์เลยนะพี่นะเก็บได้เลยพี่นี่ลายเสือเฮ้ยผมดูมีเสน่ห์นะ เฮ้ยลายเสือเข้มขำดีนะอยู่กับหลวงปู่เถิงเข้มขำมากเลยพี่นะรายการนี้น้องขอพี่นะครับห้าร้อยบาทนะครับ ขอเลยเอางี้สี่ร้อยห้าบาทสี่ร้อยห้าสิบพี่จบให้เฮ้ยสวยจริงนะครับสวยจริงพี่นะรายการที่สิบเก้านะครับต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่ยี่สิบนะรายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายของ อี พี นี้พี่ อี พี เช้านี้นะรายการยี่สิบเปิดมาเนื้อเงินหรือเปล่านะโอ้โหรายการนี้เป็นกระไหลเงินลงยาชมพูลงยาขอบไล่สีเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดสิบเก้าเนี่ย รายการนี้สวยๆพี่นะรายการที่ยี่สิบนะเราไปสามร้อยบาทเช่นกันพี่ นะเอาไปสามร้อยบาทเช่นกันพี่นะครับส่วนรายการสามร้อยบาทเนี่ยอย่างพี่ดาวคู่กันนะผมจัดให้นะครับคู่ละห้าร้อยบาทจัดให้พี่นะครับถ้าเอาคู่กันองค์ละสามร้อยนะพี่นะลดได้ประมาณนี้เนาะนะครับมาวันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่น้องยี่สิบรายการนะครับหากชอบติดใจรายการไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมได้นะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณที่พี่ท่านติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ